ก็สวัสดีทุกคนนี่นะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับช่องปลาวาฬ Go to play เช่นเคยนะครับผมและในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันในหน้าเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมเย่ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถคันนี้นั่นเองครับผมนี่ ก็จะเป็นรถที่ชื่อว่า นี่นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับนี่ คันนี้นะครับ Emperor นะครับก็อ่านผิดขออภัยนะครับผมเพราะว่า ก็คันนี้นะครับที่ว่าจะมารีวิวในวันนี้นั่นเองนะครับผม skill ของมันนะครับก็ เมื่อทำการ drift สิ้นสุดลง รับ Enhance ทันที 5%และมีโอกาส 25%ที่ Mini Boost Power บวก 10%เป็นเวลา 9 วินั่นเองนะครับผมสำหรับรถคันนี้ก็ได้มา 5 วัน <laughs> ได้มาแค่ 5 วันนะครับทุกคนก็อย่างน้อยก็ยังไม่ต้องปรับแต่งอะไรแน่นอนนั่นเองนะครับ นี่สำหรับรถ class A สำหรับการปรับแต่งนี่มันก็จะใช้เยอะมากๆเลยนะสำหรับที 3,000ต่อนี่อันเดียวเองนะ3,000ทุกคน โอเค ก็อาจจะใช้ อันนี้ก็ได้หรือจะอันนี้ก็ได้ซึ่งผมมีอยู่ประมาณ 20,000 กว่านะ T-point โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถคันนี้กัน โอเค ไปเจอกันในด่านที่ 1 กันเลยดีกว่า ไป สำหรับด่านแรกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือด่าน Dragon Gate นั่นเองนะครับผม โอเคมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าด่านนี้ใครจะเป็นที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม สำหรับรอบนี้นะครับก็ Fashion List เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมก็ มาดูกันดีกว่าครับว่าใครจะเป็นที่หนึ่งโอเค รอบนี้ก็มีรถใหม่มาด้วยนะครับคันหนึ่งเดี๋ยวตัวรถหลุด3 2 1ไปล้อหลุดไปเลย โอ้ยชน ไม่ก็ตะปูระบาย โอ้โหตะปูระบายทุกคน เมื่อกี้โดนตะปูระบายวางยาอีกแล้ว C W W ไป ขึ้นไปตรงนี้ โอเค ไป drift braking โอ้โห drift ชนกันละนาทุกคน ไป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 รถคันนั้นเป็นรถที่แรงนะ ผมเรียกว่า class S คันนั้นเลยก็เป็นได้นั่นเองนะครับผม อุ้ยอุ้ยชนอู้ไปไปไปดียังมีในตัวเหลืออยู่ถังหนึ่งทุกคนเมื่อกี้ไม่งั้นก็คงจะแบบว่า น่าจะ <laughs> ขับเพียวๆไปเลยเนาะเมื่อกี้ เกือบจะเพียวๆไปแล้ว โอเคไป C W W C W ไป แล้วก็ โอ้โห drift เกือบชนทุกคน ไปครับจังหวะนี้ไปเรื่อยๆฮะเลี้ยง boost เลี้ยง boost ตรงนี้เลี้ยง boost เลี้ยง boost เลี้ยง boost โอเค ตอนนี้เราก็ใช้ในตัวไปเลยเนาะ โอเค ไป drift หนึ่งที braking drift W W C W ไปนะครับผม โอเค ข้างหน้านี้ก็ drift หนึ่งทีเก็บ boost ไว้ over drift โอ้ over drift ไม่ติดทุกคน C W W ก่อนอู้เกือบโดนแซงทุกคนเมื่อกี้ โอเค C W W ไป Advance drift CW โอ้โห advance ไม่ติดนะครับ เมื่อกี้ skill ติดนะครับทุกคน โอเค เมื่อกี้ skill ติดนะ skill โอเค มา drift CW W ไป ตรงนี้โค้ง เกือบชนทุกคน เมื่อกี้เห็นใช่ไหมทุกคน เดี๋ยว insert ภาพให้ดูนะ โอเคไป โอ้ ลากยาวไปหน่อยทุกคนเมื่อกี้ CW W ไป ไปจังหวะนี้ ตรงนี้จริงๆ อาจจะใช้ slide drift ก็ได้นะเมื่อกี้เพราะว่าเลี้ยวพลาดแล้วนะครับเมื่อกี้แต่ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสที่เข้าที่หนึ่งอยู่นะ ครับผม W C W ไป ไปไป เบรก drift over drift over ไม่ติด snap drift ไปด้วยกัน โอเค เข้าที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับด่านที่หนึ่งของเราครับ ได้มาอีกหนึ่งนั่นเองนะครับผม การสอบข้ามระดับของเรา สำหรับด่านที่ 3 ของเราในวันนี้นะครับ ก็คือด่านโรสเลสนั่นเองนะครับผมก็เป็นด่าน ง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าความชำนาญผมระดับ legend แล้วนะนี่ก็เดี๋ยวผมซูมไปให้ดูนะ โอเค ก็สำหรับด่านนี้ใครจะเป็นคนเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลย เตรียมตัวล้อหลุดนั่นเองนะครับผมในอีก เตรียมตัวล้อหลุดอีก3 2 1ไปครับ snap ไปก่อนเลยครับอันดับแรก แล้วก็ drift นะรอบนี้มีรถที่เหมือนกันเยอะมากเลยนะ โอเค W C W ไป ไปแล้วก็เก็บในตัวตรงนี้ เก็บในตัวตรงนี้เยอะๆหน่อย เขาเบียดผมเกือบชน ไป CW ไป CW ไปก่อนทุกคน เอาใส่ค่าพลัง ECU ไปด้วย อ่ะ CW W ไป drift ของนี้ W CW โอ้ย W CW ไม่ทันทุกคน เมื่อกี้รถลากทุกคน มัน drift ลากไปหน่อย โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ยังแก้ตัวทัน ไป drift หนึ่งที C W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  เลี้ยง boost โอ้ย W เลี้ยง boost โอเค W C W ไปนะครับ จังหวะนี้ ตรงนี้เก็บในโต เก็บในโตไม่ทันอีก Braking drift W C W ไป เอ้า <laughs> ไม่ได้อีกแล้ว ทุกคนด่านนี้ทำไมรอบนี้ผมติด C W W ยากจังเลย ด่านที่โค้งก็เยอะเหลือเกิน ไป ไปเรื่อยๆฮะจังหวะนี้ ไปไปไปอุ้ยลอยข้ามหัวลอยข้ามหัวเข้าไปเลย ทุกคนไปจังหวะนี้ lap 3นะครับ ทุกคน ก็เราก็แซงมาเป็นที่หนึ่งเรียบร้อยนั่นเองนะครับผม โอ้เกือบดียังเข้าทางลัดได้ไป ตรงนี้ drift เก็บในโต drift quick turn drift quick turn drift สะบัดตูดนะฮะตรงนี้ แล้วก็ advance drift ไปหนึ่ง step นะครับ โอเค ตรงข้างหน้านี้ over drift CWW ไป โอเค เริ่มติดแล้วจังหวะนี้ passive รถติดด้วย passive คือ skill นั่นเองนะครับผม โอเคมา โอ้โอ้เกือบนึกว่าจะชนทุกคน นี่ไปถึงเส้นชัยแล้ว drift ไปเข้าเส้นชัยไป เย่เป็นอันดับที่1เช่นเดิมนั่นเองนะครับผม passive ก็คือเท่ากับ skill นั่นเองนะครับผมก็เมื่อกี้ที่ผมพูดว่า passive นะมันติดปากผมมากกว่าโอเค สำหรับแมตช์ที่3ของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็นด่าน Agent นั่นเองนะครับผม Agent นะครับ ก็เป็นด่านง่ายๆครับไม่ได้ยากอะไรมาก แต่เขาไม่ค่อยได้เล่นอยู่ดีนะฮะด่านนี้ว่าขึ้นระดับสูงไปแล้วก็ยังไม่ค่อยได้เล่นนานมากแล้วสำหรับรอบนี้นะครับมีคนใช้รถที่หลากหลายแตกต่างออกไปนะครับผมก็เป็นรอบที่ รอบสุดท้ายของเราในวันนี้นั่นเองนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่าเต็มตัวเราหลุดในอีก3 2 1 สแนปสะบัดตูดไป W W ไป ตรงนี้ drift แบบคล้ายๆกับ C W W แล้วก็เบรกเร่ง drift W C W ไป ไปไปไป ไปกันเลยจังหวะนี้ โอเคตรงนี้ turn C W drift โอ้โหแรงเกิน ที่เกิดอะไรขึ้น passive ติดก็เลยแรงจัดประหลัดบอก ไป ไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้คือเรามี skill สัตว์เลี้ยงด้วยนะ skill สัตว์เลี้ยงก็ เดี๋ยวไว้รีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็ ไม่รู้จะอีกกี่คลิปแหละก่อนจะรีวิวสัตว์เลี้ยงก็คงจะแบบไม่มีรถให้รีวิวแล้วก็คงจะรีวิวสัตว์เลี้ยงแล้วครับทุกคนโอเคไปดีกว่าจังหวะนี้อย่าพูดมาก เราก็ไปซิ่งของเรากันต่อ CW W แบบ Advanced Drift ไป ของ Advanced Drift ตลอดเลยแต่ก็ไม่ติดอยู่ดีของหนึ่ง CW W กลางอากาศไป Over Drift แล้วก็ Over Drift อีกที CW W ไปแล้วก็โค้งนี้ Braking Drift Advanced Drift ไป โอ้ braking โอ้เกือบชนทุกคน What คลิปนี้เกือบชนบ่อยมากทุกคน ไม่บ่อยมากแล้วบ่อยเหลือเกินแล้วแหละ โอเคจังหวะนี้เราก็ไปเรื่อยๆครับมีคนตามตูดเรามาแล้วเพราะเมื่อกี้เราชนนะ โอเค braking drift โอเคไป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 อู้ นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วไป CW W ไป Over drift C ไปไปไป <laughs> ไปเรื่อยๆครับจังหวะนี้ก็ไม่ต้องรีบอะไรมากไปเรื่อยๆไป เราก็ไปเรื่อยๆของเรานี่แหละ ไปตรงนี้ใช้ Advanced Drift ไปแล้วก็ตรงนี้กดในตัวเพียวๆไปเลย Over drift นะฮะแล้วก็ drift ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ ไป ข้างหน้านี้ใช้ Advanced Drift แต่ไม่ติดเฮ้ย ไม่เป็นไรข้างหน้านี้ก็ได้ ขึ้นนี้โอ้ยไม่ได้ ไม่ติดเหมือนกันทุกคน CW W กลางอากาศไป drift หนึ่งทีแล้วก็เข้าเส้นชัยไปครับผม ว้าวก็เป็น ครั้งที่3ของเราในวันนี้นั่นเองนะครับผม แล้วเราก็ได้หนึ่งอันนั่นเองนะครับผม ขึ้นไปโกหนึ่งแล้วจะแพลตินัมแล้วทุกคน ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ เรามารีวิวรถคันนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ